สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนนะคะ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองค่ะ วันนี้มีรถนะคะห้าที่นั่งค่ะพี่ๆขานะคะไซส์แบบ บี เอส ยู วี เลยนะคะสำหรับคันนี้นะพี่ๆนะคะเป็น Toyota Corolla Cross ค่ะ หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart นะคะคันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะคันนี้ราคาตั้งขาย ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เพิ่งเข้ามาล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนะคะรุ่นนี้มากันทั้งหมด หก คันค่ะ แต่ตอนนี้ทยอยจองไปแล้ว สี่ คันนะพี่ๆขาใครหาสเปคนี้เนี่ยเข้ามาดูรายรถรายละเอียดได้เลยนะคะและที่สำคัญเป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าด้วยนะคะรับรองเลยว่าเข้าศูนย์เนี่ยเช็คระยะได้เลยนะคะ คันนี้สีเทานะคะ ถ้าลงในเล่มเนี่ยเป็นสีเทานะนะสีเทาสวยๆแบบรอบคันเลยค่ะ รถเพิ่งเข้านะคะ อันนี้เอามาให้พี่ดูก่อนนะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime มีมาให้ครบแล้วค่ะนะคะด้านหน้าเนี่ยได้โลโก้ตัวรถสีฟ้านะคะแล้วก็ตาไฟเป็นสีฟ้านะคะบ่งบอกถึงความเป็นไฮบริดกระจังด้านหน้าได้เป็นสีดำสวยๆเลยค่ะนะคะเหลี่ยมคมสันด้านข้างของตัวรถไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยบุบลักยิ้มเลยนะคะพี่ๆขา ล้อนะคะได้เป็นล้อแม็กนะสีโครเมียมยางกู๊ดเยียร์มีมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ยค่ะยางกู๊ดเยียร์เลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตดูปีให้พี่นิดนึง เนี่ยค่ะตอนกลางคืนอาจจะมืดนิดนึงนะพี่ๆจ๋าเนี่ยค่ะใจเย็นๆนะคะยางปี สองพันยี่สิบสาม เลยค่ะพี่ๆขาสัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยค่ะด้านข้างโลโก้ไฮบริดมีมาให้เรียบร้อย หูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามาพร้อมโคมไฟเลี้ยวในตัวให้เนี่ยตรงมือเปิดเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถเนี่ยค่ะมาพร้อมกุญแจแบบ Smart Entry เดี๋ยวดูด้านใน ด้านในเบาะหนังตึงเปี้ยเลยค่ะพี่ๆขานะคะสวยงามน่าใช้มากๆเลย ใครหารถครอบครัวนะแบบ ห้า ที่นั่งเนี่ยค่ะจริงๆอ่ะเห็นว่า ห้า กำลังดีนะสำหรับคันนี้ หน้าจอด้านกลางมีมาให้ได้เป็นแบบทัชสกรีนด้วยขนาด เก้าถึงสิบ นิ้วได้เลยพี่ๆจ๋าใหญ่มาก นะคอนโซลก็สะอาดสะอ้านนะคะด้านใน นะคะตัวน็อตต่างๆอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์ครบคัน ด้านแผงประตูนะคะ ลำโพงมีมาให้ด้านล่างแล้วก็วางแก้วได้เลยนะคะ กระจกเดิมแท้ โตโยต้าทุกบานพี่ๆมั่นใจได้เลยค่ะนาเม็ดอาร์ตเดิมแท้ทุกจุดสวยงามครบคันนะคะซีลยางร่องน้ำขอบประตูไม่มีชำรุดเลยค่ะนะสำหรับคันนี้นะ แผ่นเพจตรงปีตรงรุ่นเลยค่ะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวน็อตเดิมแท้ทุกจุดมั่นใจได้เลย นะคะว่าคันนี้น็อตเดิมน็อตแท้แน่นอนเหลี่ยมคมสันไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยคราบสนิมใดๆนะคะ สวยเป๊ะเลยพี่ๆดูได้เลยนะคะคานตัวรถต่างๆเนี่ยโครงสร้างเดิมแท้นะคะรับประกันให้เลยค่ะพี่ๆขาเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเรายินดีรับซื้อคืนให้เต็มจำนวนเลยนะคะด้านหลังล็อกนะพี่อาจจะปลดล็อกฝั่งนู้นนะ ขออภัยนะคะเดี๋ยวแอนแพลนให้ดูอีกรอบแล้วกัน นะคะ เหลี่ยมคมสันต่างๆของตัวรถนะคะไม่มีรอยบุบไม่มีแต่งเติมนะคะหรือว่าไม่ได้ทำสีใดๆเลยค่ะนะสวยงามมากด้านท้ายนะด้านท้ายไฟนะไฟท้ายไม่มีโคมเหลืองไม่มีแตกลายไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะมีมาให้เรียบร้อยเลยกล้องถอย มีมาให้นะคะสวยงามไฟทับทิมก็พร้อมใช้ทุกดวงนะคะขออนุญาตเปิดให้พี่ดูนิดนึง อ่าล็อกอีกพี่พี่ขานะคะไม่เป็นไร เหลี่ยมคมสันด้านขวาพี่พี่ขาดูได้เลยคันนี้สวยมากตอนนี้เข้ามาทั้งหมดหกคันนะพี่พี่ขาตอนนี้เหลือแค่สองคันแล้วนะคะซุ้มโช้คต่างๆก็อยู่ในสภาพที่สวยยางกุดเยียร์ปีใหม่ๆเลยค่ะนะคะล้อ ยางได้เป็นปีสองพันยี่สิบสาม นี่ นะคะสวยงามมากๆอ่า อ่ะปลดล็อกทั้งด้านเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตปลดล็อกให้พี่นิดนึง อ่ะอ่ะมาค่ะ ให้พี่ดูนะคะเดี๋ยวแพลนให้ดูเลยประตูเปิดได้ค่อนข้างกว้างเลยค่ะพี่พี่ขาเนี่ยค่ะด้านในคุมโทนสีดำหมดเลยนะ ด้านแผงประตูก็มีให้วางแก้ววางของได้เล็กน้อยนะคะด้านมือเปิดเนี่ยเป็นสีโครเมียมนะค่อนข้างสวยงามเลยนะคะคันนี้ ตัวน็อตต่างๆก็ไม่มีริ้วรอยเนี่ยไม่มีรอยงัดแงะคันไข่ใดๆค่ะด้านในค่อนข้างกว้างเลยนะคะแอร์แยกด้านหลังมาให้มาพร้อมที่ชาร์จชาร์จแบตนะคะ เบาะหนังตึงเปี้ยนะคะด้านบนก็มีไฟส่องสว่างให้สองจุด legroom ต่างๆค่อนข้างกว้างเลยค่ะพี่ๆสำหรับคันนี้นะคะซีลยางร่องน้ำขอบประตูต่างๆเม็ดอาร์ต เดิมนะคะล็อกเด็กต่างๆก็อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์เลยนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งทางด้านคนขับกันบ้าง เดี๋ยวไล่เรียงตั้งแต่ขอบประตูไปเลยนะคะกระจกเดิมแท้ Toyota ค่ะ นะซีลยางด้านข้างต่างๆเม็ดอาร์ตเดิม นะคะ ค่อนข้างที่จะ โครงสร้างคันนี้รับประกันให้เลยค่ะพี่ๆค่ะห้าดาวแน่นอนนะสำหรับใครที่ดูรถไม่เป็นเรามีบริการตรวจรถให้สองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการ นะโดยบริษัทชิคบริษัทเยอรมันค่ะรับรองว่าพี่ได้ใบเซอร์การันตีคุณภาพตัวรถให้แน่นอนถ้าสำหรับใครที่รู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับ บริษัทตรวจให้นะคะพี่สามารถพาช่างผู้เชี่ยวชาญเข้ามาได้เลย นะตรงมือเปิดเป็นสีโครเมียมล็อกประตูล็อกกระจกใช้งานได้เลยค่ะด้านมือเปิดก็เป็นสีโครเมียมนะสวยงาม ลำโพงมีมาให้เรียบร้อยครบครัน นะคะ สวยๆเลยค่ะนะคะด้านในคอนโซลสะอาดสะอ้านนะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันให้เรียบร้อยนะคะล็อกความเร็วต่างๆมีมาให้นะคะรับสายวางสายผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะสั่งการผ่านพวงมาลัยได้แอร์แบ็กเจ็ดใบ นะคะด้านในก็อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์เกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะโหมดต่างๆมีให้ได้เลือกได้กดเลยค่ะพี่ๆขานี่ค่ะกันลื่นมีมาให้ อี วี Mode นะคะแล้วก็มีวางแก้วให้เล็กน้อยนี่ คันนี้มีกุญแจด้วยนะคะขออนุญาตสตาร์ทให้พี่ๆดู อันนี้คือติดแล้วเรียบร้อยนะคะ เครื่องยนต์ไม่มีแสดงเกี่ยวกับหน้าจอไม่มีแสดงเกี่ยวกับเครื่องไฟโชว์ใดๆเลยนะคะ นี่อยู่ในสภาพที่สวย อันนี้คือติดแล้วนะ บอกเลยว่าเครื่องเงียบมากๆค่ะพี่ๆนะคะ ด้านกลางนะ หน้าจอก็ได้เป็นแบบทัชสกรีนด้วย นะคะ แอร์ออโต้ด้านล่างนะคะ ตัวเลขได้เป็นแบบดิจิตอลด้วยค่ะ นะคะ ด้านล่างคอนโซลนะ เกียร์นะ อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์พร้อมใช้สุดๆเลยค่ะ คันนี้นะ ใครชอบถูกใจ อันนี้คือติดแล้วนะพี่ๆขาเงียบมากนะ ปุ่ม Engine Start อยู่ด้านนี้ ขออนุญาตปิดนะ สตาร์ทให้พี่ๆดูไฟเฉยๆนะคะ อ่ะ นะคะ โลโก้ไฮบริดด้านข้างมีมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ หรืออยากทราบอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ก็สอบถามรายละเอียดมาได้ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดสามเก้า นะคะ ถือว่าโปรดีสุดๆเลยค่ะนะคะ พี่ๆ ใครชอบถูกใจคันนี้นะ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะนะ เป็นตัว Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid นะคะ เป็นตัว Smart ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะนะคะ ราคาคันนี้ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะ ใครหาสเปคนี้สอบถามเพิ่มเติมได้เลย ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า แจ้งติดต่อเซลล์แอนมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ